จะปังปังไปทางซ้าย ผู้ช่วยต้อง ปังให้กับทางแบ็คขวานะฮะ พี่ฉลานให้กับผู้ช่วยต้อง ทิ้ง ไม่รู้ทำไง เจ้าหนึ่ง เจ้าหนึ่งให้กับผู้ช่วยต้อง กระแทกมาทางฝั่งโอ้โหเจ้าแหวนแม่นจริงลูกนี้ วัน เปิดลูกนี้ จะลินโยกเลี้ยวตัดแล้วก็ผ่านไปทางสาวๆโอ้โห แหมคนละช่องแต่ลูกนี้ลูกนี้ถือว่าไอเดียดีครับ เจ้าตู
ขยับขยับช่องหน่อย
ฝั่งนู้นนะฮะคนมาละลูกศิษย์คนมาละ
สวยพี่
ฝั่งนู้นน่ะ เจ้าแพท
สวย
ดีดมาให้ทีเดียว เจ้าหนึ่งตัดได้ ที เอ็น เอ เป็นฝ่ายทุ่มเข้าเล่น โดยเจ้าอ้ำ ให้กับต้อมต้อมต่อไม่ให้ให้แพท มากับท่านนายกยมครับ เจ้าตาย เจ้าต้อม คืนให้ตายตายออกไปให้ตั้ม โอ้โหบอกแล้วว่าให้ที่ตัวให้ที่ตัว ให้พื้นที่ว่างแล้ว ไม่ใช่ความผิดครั้งแรกครับตาย ให้ไปได้เสมอ ทีมมาให้
เยี่ยม
เจ้าแพทดีดไม้ดังฝั่งต้อมต้อมให้กับเอ็ก
อื
ย้อนไปนิดนึง
ม สวยตามเยี่ยมเยี่ยมสวยสวย กันเลยกันเลยกันเลย
เจ้าแหวนเก็บบอลได้นิ่มจริงลูกนี้ มาทางผู้ช่วยต้อง ลูกนี้เจ้าแหวน เซตใหม่ครับมาที่เจ้าหนึ่ง ถอยหลังตั้งหลักก่อน
คุมโซนคุมโซน
หนึ่งให้กับพี่ปังพี่ปังผู้ช่วยต้อง วัชรินโอ้โหโดนเจ้าเอ็กตัด พี่ปังยังยัง control อยู่ โอ้โหลูกนี้ โดนตัด โอ้โหล็อก ลูกนี้ไม่มีใครฮะ เจ้าปัง ลูกนี้ทำไงอ้ำดีดให้เจ้าแพทเจ้าแพท
สวยเออ
สองแล้วก็โอ้โห โอ้โหลูกนี้เจ้าพรบอกจุกเลย